สวัสดีครับ วันนี้บางกันนี้นะครับผมมาจาก
ครับ
สุเหร่าเพชรบุรีนะใช่ไหม
ใช่สุวินท์วงศ์
สุวินทวงศ์นะครับ มารับรถเป็นไงบางการบริการที่นี่เป็นไงครับ
ก็ดีครับช่วยเหลือทุกอย่างแนะนำดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับแล้วเซลล์บริการเป็นไง
Okay.
ก็ดีครับ <laughs> พูดจาดีอัธยาศัยดีครับ
คือต้องบอกงี้ รอบแรกเนาะมันผิดพลาดกันเรื่องรถกับน้องเซลล์คนเก่า แล้วพอดีว่ามีปัญหากันเรื่องยอดจัดเนาะแล้วก็ราคาขายมันไม่ลงรอยกัน
ครับผม
ก็วันนี้ก็ได้รถสมใจคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับบัง
0 บาทครับไม่เสียตังค์สักบาทเลยครับ
ค่างวดเท่าไหร่ครับ
ค่างวด6,000นิดๆครับ
6,000 นิดๆนะครับผมจบทุกค่าใช้จ่ายนะครับ
Okay.
ขอแค่ลูกค้าร่วมมือกับเต็นท์แล้วก็เราได้รถที่ถูกใจระหว่างกันเนาะ
ครับครับ
บางได้รถใช้แล้วก็ค่างวดไม่เกินที่บางต้องการไงครับมีปัญหาอะไรที่นี่คุยได้ไหม
ได้ครับ
ทุกเรื่องไหมบาง
ทุกเรื่องครับ
<laughs> โอเค รับรถไปแล้วเฮงๆรวยๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ผม รับรถวันนี้วันที่15นะครับอันนี้โชว์ทะเบียนนี้ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย เดี๋ยว FC ตามนะครับทะเบียนนี้นะ15 กุมภาพันธ์นะครับ16เจอกันขอบคุณครับสวัสดีครับบางสวัสดีครับนี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ